และขอเสียงปรบมือนะครับให้กับการแสดงสุดตระการตานะครับกับการแสดงวัฒนธรรมไทยในชุดสายทานมรดกไทยสายหัวใจไทยทุกเจ ครับ The Flowing Legacy of Thai Spirit ในมหาปรากฏการณ์นะครับไอคอนสยามไอคอนิกลอยกระทงนะครับทุกท่านครับสวยงามมากๆขอเสียงปรบมือจากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ว้าวเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตนักแสดงทุกท่านอยู่กับเราบนเวทีก่อนได้ไหมฮะเพราะว่าเรามีอีกหนึ่งความพิเศษนะครับถ้าใครที่ได้รับชมการแสดงชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งนักแสดงทุกๆท่านนะครับได้มีการสวมชุดที่มีการเรียกว่านำวัสดุเหลือใช้นะครับกับแก้วแล้วก็พลาสติกรีไซเคิลนะครับแล้วก็ยังมีลวดนะฮะที่เหลือใช้เนี่ยนำมาออกแบบเป็นชุดของนักแสดงทั้งหมดเลยนะครับโดยทีมคิดบวกสิบนั่นเองครับขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครับสวยงามมากคือหลายท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นชุดทั่วไปสำหรับการแสดงการโชว์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ นึกว่าไปแบบช้อปปิ้งมาในไอคอนสยามปรากฏไม่ใช่นะ
อ๋อ นี่คือจากวัสดุเหลือใช้ทั้งหมดเลยนะฮะ
โอ้โหน่าภูมิใจมากๆนะคะนี่คือสัญลักษณ์แล้วก็การเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะ所以您所看到现在的所有的服装呢，是由
ถูกต้อง
คิดบวกสิบ团队设计的。然后服装的材料呢，是呃都来自回收的，例如玻璃和呃塑胶袋。So what you are seeing right now, ladies and gentlemen, we would like to present to you the costume that they are wearing right here. Let's start from all the performers uh, at the back. Actually, they are really important part so that we so that we specifically um, design that costume and use all the natural or recycled materials.
อืม
So I would like to tell you that these are like some of the recycled glass and then recycled plastic or some of the leftover wire, ladies and gentlemen.
ว้าว
Isn't that amazing? Thank you.
ขอบคุณด้วยนะครับผมนักแสดงทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณนักแสดงทุกท่านมากๆค่ะ
งดงามมากๆแล้วก็มีคุณค่าด้วยนะครับได้เห็นว่าการ upcycle นะครับการนำวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์เป็นชุดมีความสวยงามมากแต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ
โอ้โห
นางนพมาศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับน้องเบก้านะเบกกี้รีเบก้าเราสวยไหมครับทุกท่านครับ
สวย
สวยมากสวยมากเลยนะฮะโอ้โหนี่สวยมากจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษครับชุดที่น้องสวมใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นชุดที่มีความสวยงามตามแบบโบราณในรูปแบบร่วมสมัยนะครับซึ่งมีการนำกลับมาใช้ใหม่ของวัสดุโดยใช้ไบโอพลาสติกนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปชมใกล้ๆแล้วก็พูดคุยความรู้สึกกันนิดนึง
อืม สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับน้องเบกกี้ครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ โอ้โห
งดงามมากงดงามมากนะครับ
ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้สึกว่าสวยสง่ามาก
จริง เห็นด้วยทั้งหมดเลย
น้องขอบคุณมากๆนะ
เห็นด้วยทั้งหมดเลยนะฮะเขาบอกว่ามีการนำแก้วเจียระไนจากกระจกไฟรถยนต์ครับทุกท่านครับ
เดี๋ยวคุณรถยนต์ที่เราขับขับกันน่ะเหรอ
ถูกต้องเลยนะครับแล้วก็รถบรรทุกด้วยนะ
โอ้จริงเหรอคะ
โอ้โห
โอ้โห ทุกส่วนประกอบค่อยๆหยิบมา So we have like a glass from
ใช่แล้ว ครับ
the car that like the typical car that we drive.
อืม ถูกต้อง
So the recycled glass, we use it to create this wonderful design.
อืม
Wow.
หรือว่าจะเป็นขวดแก้วนะครับแล้วก็วัสดุสะท้อนแสงจากปักเลื่อมโลหะเครื่องประดับศีรษะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับน้องเบกกี้ขยับด้านหน้านิดนึงครับเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเก็บภาพกันอยู่แน่นอน
สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวดิฉันใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยอะคุณ
จริงนะครับ
เห็นด้วยไหมคะทุกท่านคะ
โอ้โห ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากจริงๆ
ใช่ใช่คุณ
เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับและ
So actually, all the recycled materials as well that you are seeing right now, we have bioplastic, we have ground glass, we have truck mirrors, we have um, all the glass bottles as well to create this wonderful attire, ladies and gentlemen.
อืม
And the headpiece though is something that really special. It's lightweight as well, right?
ใช่แล้วครับอีกหนึ่งความพิเศษนะครับก็คือเครื่องประดับศีรษะครับสร้างด้วยเทคนิคหลอมขึ้นรูปนะครับเชื่อมสลักแล้วก็ฝังหนามเตยแบบตะวันตกอัญมณีครับแล้วก็ส่วนกระทบแสงจากพลอยแก้ว
นะ อืม โอ้สวยงามมาก
โครงสร้างของตัวชุดออกแบบให้มีความเบานะครับทั้งหมดนี้คือมีการนำเทคนิคแล้วก็ผ่านขั้นตอนที่มีความละเอียดพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความงดงามแล้วก็ยังมีความล้ำสมัยและที่สำคัญคืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ค่ะ So the headpiece that you are seeing right now, uh, using like Western technique, incorporated it with um, Thai pattern designs, um, knowledge or wisdom, and at the same time, the light reflecting material that you are seeing right now is actually uh, from uh, recycled glass gems. So they are lightweight, and then the design um, just combine help to promote environmental sustainability uh, while we maintaining and incorporating and supporting um, the beautiful tradition, right?
ครับผมเอาละครับคุณฝ้ายครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญด้านนี้นะครับเพราะอีกสักครู่หนึ่งจะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ
เอาคุณ ขออนุญาตนะคะ ใครแล้วดิฉันไม่อยากออกจากเขาเลย
นะครับซึ่ง คุณอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยรายละเอียดต่างๆนี้ยังไม่ครบนะฮะ
เดี๋ยวเราใช้เวลาเล่ากันนะ
ยังมีอีกมากมายเลยนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับรังสรรค์โดยคุณบุตรหลันปั้นบรรจงนะครับผู้ได้รับคัดเลือกรางวัลเพชรศิลปกรรมแห่งชาติปี
สวยงาม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาเครื่องแต่งกายและศิลปะการออกแบบศิลปะร่วมสมัยนะครับและไทยประเพณีผู้ชนะเลิศการออกแบบชุดประจำชาติ Miss Universe Thailand ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในชุดสยามานุสตรีด้วยนะครับก็ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งให้กับคุณบุตรหลันปั้นบรรจงนะครับ
อืม ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ผู้ร่วมรังสรรค์และก็ออกแบบชุดในครั้งนี้ขึ้นมาครับ
现在呢，贝蒂女士穿着由คุณบุหลันปั้นบรรจง女士装心设计的环保泰服，就是服装的材料都是回收的。พิเศษมาก ๆ แล้วก็ต้องขอบคุณมาก Thank you very much คุณบุหลันปั้นบรรจง in creating and uh, putting all these wonderful materials together to create um, um, this beautiful traditional Thai attire.
เอาละและมาถึงลำดับต่อไปนะครับทุกท่านครับ เราจะขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่อีกหนึ่งหนึ่งช่วงเวลาสำคัญนะครับที่เราจะร่วมทำพิธีเปิดงานมหาปรากฏการณ์นะครับไอคอนสยามไทคอนิกลอยกระทงในครั้งนี้เพื่อที่จะร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลสายน้ำสุดยิ่งใหญ่สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืนอย่างเป็นทางการนะครับ
So, ladies and gentlemen, it's time that all of us have been waiting for it. It's the official opening ceremony of this um, beautiful uh, Thaiconic Loy Krathong Festival. Let's kick off together, ladies and gentlemen.
ลำดับนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับท่านแรกครับขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการด้านนโยบายและแผนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณธีรศิลป์เทเพนนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
Ladies and gentlemen, Deputy Governor for Policy and Planning, Tourism Authority of Thailand.
ลำดับต่อมานะครับขอเรียนเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามจำกัดคุณสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลครับ
Managing Director at Icon Siam, welcome to the stage.
ถัดต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณยาทิพาสิงห์สุวรรณรักษาการผู้อำนวยการส่วนการท่องเที่ยวสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
Acting Director General at Bangkok Culture, Sports and Tourism Department.
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณธเนศวรสรันรองเลขาธิการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
Deputy Secretary of Commerce, Board of Trade, Thailand.
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณวิศวัตเฉริยาโชติพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอ อี ซี Innovation Cost จำกัดครับ
Ladies and gentlemen, C E O from A E C Innovation Cost Company Limited.
และท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณฐานันดรจิตแจ้งผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัดครับ
Production Manager from Hatakap Sim Tian Ho Company Limited. And ladies and gentlemen, I'd like to take this opportunity to invite to the stage Your Excellency um, to join us in launching this beautiful ceremony. Please join me in welcoming the Honorable Ambassador of Chile to the stage. Please welcome.
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ
The Ambassador of France, please kindly join us onto the stage. The Ambassador of Nepal, Ambassador of Portugal, the Ambassador of Vietnam, please welcome to the stage. ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ เข้าสู่ด้านบนเวทีค่ะ And all the honorable representatives from the following embassies. Please welcome to the stage the representative of um, the Embassy of Indonesia. Welcome to the stage. Italy, Japan, South Korea, Mexico, Peru, Switzerland, and United States of America. Welcome to the stage.
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไอคอนสยามจำกัดครับคุณสุมาวงศ์พันธ์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
เรียนเชิญนะคะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ คุณพร้อมศักดิ์ประคองทรัพย์ค่ะ ท่านผู้แทนกรมเจ้าท่าค่ะ
และขอเรียนเชิญครับนาวาโทปริญญารักวาทินนายกสมาคมการค้าธุรกิจในแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เรียนเชิญคุณอภิชาติพัชรพินโยพงศ์ค่ะ ท่านนายกสมาคมเรือไทยค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณบัญชาฉันทดิลกกรรมการผู้จัดการโครงการสุขสยามครับ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ ท่านแพทย์หญิงอัมพรเกียรติปานอภิกุลค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณสรสิทธิ์เหลืองรุ่งเกียรติผู้อำนวยการเขตคลองสานครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณท่านดรพานุวัฒน์อ่อนเทศค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครค่ะ
และขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับรวมถึงท่านคณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับก็ได้พร้อมกันอยู่ณบริเวณแท่นพิธีเปิดของเราแล้วนะครับซึ่ง พิธีเปิดของเรานะครับ เราจะมีกระทงครับ ซึ่งเป็นกระทงรักโลกครับ และเมื่อเราให้สัญญาณด้วยการนับถอยหลังนะครับ ท่านประธานก็จะมีการนำกระทงรักโลกนี้นำไปวางที่บริเวณกระทงใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการลอยกระทงในแม่น้ำเจ้าพระยา และเป็นพิธีเปิดงานในครั้งนี้อย่างเป็นทางการครับ
那么现在呢，我们各位领导呢会把啊、水灯，环保的水灯呢放到啊、中间，然后就是表示我们开始呃本次活动。So ladies and gentlemen, I guess it's time that we like to kick off this beautiful celebration together. So what I'd like to ask from you is something easy and simple. We're gonna count together and we're gonna start from five to one. Are you ready?
พร้อมไหมครับทุกท่านครับ
Are you ready?
Yes วะ
เอาละค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เดี๋ยวค่อยๆนะคะ ขออนุญาตพาทุกท่านนะคะ มาพร้อมๆกับการนับเขาดาวน์ถ้าพร้อมแล้ว let's get together and five,
Five,
four,
four,
three,
three, two, one.
two, one.
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับและขณะนี้ครับกับมหากปรากฏการณ์ไอคอนสยามไอคอนิกลอยกระทงเฉลิมฉลองเทศกาลสายน้ำสุดยิ่งใหญ่สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืนได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
那么各位来宾，我们今年二零二四年水灯节活动活动正式开始。
มาร่วมสืบสานนะครับประเพณีวัฒนธรรมไทยที่สวยงามนี้ไปด้วยกันนะครับด้วยการลอยกระทงรักโลกนะครับแล้วก็รางลอยกระทงหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ยาวที่สุดนะฮะ
Exactly, ladies and gentlemen, that the official launch of our Icon Siam Thaiconic Loy Krathong Festival.
เย้ในช่วงนี้ครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนของเราทำการเก็บภาพท่านผู้บริหารกันก่อนได้เลยนะครับ
So I guess this is the moment that we'd like to have some rounds of photo opportunities. 我们来请各位领导一张合影留念吧。各位也可以啊、一边看一边拍照哦，非常美。
ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้นางนพมาศของเราครับคุณเบ็คกี้รีเบคก้าของเราสวยมากๆครับผมโอ้โห
ใช่ค่ะ โอ้โห
วันนี้สวยงามมาก
ดิฉันเคยติดตามนะแต่ในผลงานของเธอวันนี้ได้เห็นตัวจริงก็รู้สึกว่า
อืม ครับ
โอ้โห สวยประทับใจแล้วก็เหมาะสมมากๆกับการเป็นนางนพมาศประจำปีนี้ค่ะ
ใช่แล้วฮะ เรียกว่าสะกดทุกสายตาของทุกๆท่านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ้า วนะฮะสวยงามมากนะครับแล้วก็รวมถึงวันนี้เนี่ยความสนุกของเรายังไม่จบนะครับเรายังมีคอนเสิร์ตของคุณนนทนนท์มาด้วย
นี่
รอเจอกันได้เลยนะครับรับรองสนุกสนานกันแน่นอนนะครับยาวๆจนถึงเที่ยงคืนเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ การถ่ายภาพของเรานะคะ ก็จะค่อยๆนะคะ ใช้เวลาร่วมกันด้านบน เวทีแห่งนี้เพราะว่ามีหลายภาคส่วนเลยเนาะก็ดีใจค่ะที่มาร่วมกันเฉลิมฉลองและสืบสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยที่ดีแบบนี้ แล้วก็แน่นอน
อืม
รักโลกไปพร้อมๆกัน
ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครับให้กับท่านผู้บริหารของเราทุกๆท่านนะครับ
Thank you very much ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ Yeah, please.
อือหือ
So it's my first time to be Miss Nang Noppamas, Miss
ใช่ แล้ว
ว้า
Loy
ค่ะ
ว
Krathong.
Miss yeah Miss ลอยกระทง
Yes, um, I'm very excited and I'm so happy to see all of you guys here as well.
yeah
Thank you so much for coming and supporting.
ว้าว คือเชื่อว่าน้องเบคกี้เนี่ยภูมิใจมากๆเนาะภูมิใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือชุดเนี่ยเป็นชุดรักโลกด้วย
อืม ชื่อใช่ค่ะ แล้ว ใช่ ใช่แล้ว因为这是第一次他呃呃打扮成
นะครับ อืม
啊、呃、这个水灯节女神，所以就是非常感动，也非常呃荣幸เนาะดีใจมากๆเลยนะคะ
ครับผม จริงๆจริงๆเครื่องประดับบนศีรษะของน้องเบคกี้เนี่ยไม่แน่ใจทุกท่านจะเห็นหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเรามีการนะครับผู้ออกแบบเนี่ยมีการใส่น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ headpiece โอ้โห
ลงไปด้วยนะในเครื่องประดับศีรษะของน้องเบคกี้ที่ใส่อยู่ตอนนี้
So what I need to tell you, ladies and gentlemen, this is not just a typical design, right?
อืม
Because they, they really, they really go for it. They really, uh, they put like the sacred uh, drops of water from Chao Phraya River into the headpiece as well.
อือหือ ครับ
So it's something very special. It's rarely find. Yeah. สวยมาก
อ่
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
า
สวย
ต้องถามแบบนี้แล้วแล้วน้องเบคกี้ปกติเคยได้ลอยกระทงหรือยังฮะ
เคยค่ะ
อ๋อเคยแล้วเนาะ
ตอนที่ไทยก็จะลอยกระทงค่ะใช่แต่ว่า
อ๋อ
บางทีก็ลอยออนไลน์ออนไลน์ด้วยค่ะเพราะว่าเราก็โอเคช่วยรักโลกเหมือนกันใช่ดีใจมากๆค่ะที่ได้ใส่ชุดที่แบบทำมาจากรีไซเคิลมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเจ๋งมากๆเลยอะ
ครับผม อืม อ๋อ เนาะ
New technology สุดๆค่ะ
ครับผม
อืมใช่ it's it's innovative, right? That what you want want to say.
อืม
And and also, and you you mentioned about that. Thank you very much because our กระทง this year is something special as well.
ใช่ค่ะ
มันทำมาจากวัสดุทำมาจากกระทงเหมือนกันคุณอาร์ต
ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่บนเรือนร่างของนางนพมาศของเรานะคะกระทงที่เธอนำมาแสดงเมื่อสักครู่นี้เนาะก็ทำมานะคะจากตัวผงวุ้น
ใช่แล้ว ครับผม
แล้วก็ตัวผงเต้าหู้ด้วยนะคะโอ้โห
อ่า ถูกต้องเลย นะครับไม่น่าเชื่อจริงๆนะฮะนี่เป็นถือเป็นนวัตกรรมเลยเป็นมิติใหม่ของการลอยกระทงแล้วก็เรียกว่าสอดรับกับทุกๆเทรนด์จริงๆนะครับผมอ่ะดังนั้นเดี๋ยวอยากให้น้องเบกกี้ได้เชิญชวนทุกท่านกันดีกว่าครับตลอดสองวันนี้ครับที่เราจะมีการจัดงานร่วมสืบสานประเพณีไทยที่งดงามในงานลอยกระทงครั้งนี้อยากเชิญชวนอยากให้ทุกเอ่อเชิญชวนทุกคนมาร่วมลอยกระทงที่ไอคอนสยามครับ
ดิฉันเปิดมุมกล้องให้
ได้เลยครับคุณ
ก็อยากชวนทุกคนมาเลยนะคะที่ไอคอนสยามมาลอยกระทงกันเยอะๆนะคะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากและเดี๋ยววันนี้มีพี่นนทนนท์ด้วยใช่ไหมคะมาร้องเพลงก็รอฟังรอฟังค่ะ
อ่า เนาะ
ใช่
ได้เลยครับโหน่ารักจังเลยนะครับเอาล่ะนะครับมาพูดคุยเรื่องผลงานนิดหนึ่ง
ค่ะได้เลยค่ะ
อยากให้ฝากผลงานกันหน่อยนะครับเป็นยังไงบ้างฮะท่านหญิงอนินท์ครับตอนนี้
ได้ค่ะ
โอ้ย
ยังไงซิวันนี้ท่านหญิงอนินของเราจะจบแล้วนะ อี พี สุดท้ายอาทิตย์นี้แล้วนะ
ว้าวตามจริง
ใช่ไหมฮะ อี พี สิบหก นะครับ
ใช่ค่ะอีกอีกแค่หนึ่ง
อ๋อ
อี พี ก็จะจบแล้วค่ะ
ครับผม
ใช่ก็เดี๋ยวจะมีจริงๆดู อี พี Final Episode ด้วยกันกับแฟนๆทุกคนเลยค่ะ
อ๋อ
วันที่ สิบเจ็ด นี้แล้วค่ะ
ใช่แล้วเนาะวันอาทิตย์นี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
อือหือจริงๆเนี่ยถ้าถอดถ้าถอดเครื่องประดับที่ศีรษะออกมานะครับน้องติดปิ่นมานะฮะเป็นปิ่นพักด้วยนะครับ
โอ้ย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 
คนละปิ่นคนละปิ่นกัน
คนละอย่างกันเหรอคุณ
อันนั้นอันนั้นชื่อซีรีส์น้องเขาอ่า
อ๋อความจริงคือคนละปิ่น
ใช่
แหมคุณนี่ทำการบ้านมาดีนะ
ครับผมเหมือนกับวันนี้เป็นลอยกระทงควีนไหมเหมือนไหม หรือจะโชว์สเต็ป Dancing Queen นะ
โอ้ยชุดนี้เลยเหรอคุณ
ได้ไหม
ได้ได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม เฮ้ยโอ้โห
แน่
ว้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับสุดยอดมาก น้องไปเล่นมิวสิกวิดีโอ
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับเพลงนี้ Dancing Queen ของน้องแจ็คกี้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเต้นเก่งมาก
ใช่ โอ้จริงเหรอคะ
จริงฮะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เต้นเก่งไหมเต้นเก่งไหม
ขนาดใส่ชุดไทยนะเนี่ย
นี่ขนาดแล้ววันนี้สวมชุดไทยด้วยสวมชุดนางนพมาศแล้วเต้น Dancing Queen
จริงคุณ ขอขอขอโทษนะ รองเท้าเนี่ยโอ้โห สูงมากแล้วการทรงตัวมันไม่ง่ายเลยนะคะ
ครับ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นชื่นชมนะคะ
ขอบคุณมากเลย
จริง
เออสงสัยกำลังใจดีอ่ะจริงหรือ
ค่ะ
ใช่ไหมทุกคน
เปล่าคะ เออ
คือขนาดสวมชุดไทยยัง Dancing Queen ได้เก่งขนาดนี้แสดงว่าพร้อมนะฮะสำหรับ To be the Queen ของเขานะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
ต้องให้เขาตอบเองแล้วล่ะ
<laughs>
ใช่ก็จะมีโซโล่คอนเสิร์ตของตัวเองนะคะ วันที่ แปด ธันวาที่ Idea Live Bravo ค่ะ ก็ยังซื้อบัตรกันได้นะคะ ก็เตรียมเพลงมาเยอะมากๆ ตอนนี้ก็ซ้อมอย่างหนักทุกๆวันเลยค่ะ
ครับผมเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยแล้วรอชม
ใช่
perform ที่ต้องเชื่อว่าแบบประทับใจแน่นอน
อื
นะครับผมโอ้โหอ่ะแต่อย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่จะไปชมผลงานของน้องเบกกี้เนี่ยอย่าลืมมาลอยกระทงที่ไอคอนสยามของเรา
ม ใช่ค่ะ
นะครับ
ดังนั้นก็เชิญชวนทุกท่านเนอะให้น้องฝากทิ้งท้ายเอาไว้เนอะเชิญชวนทุกท่านนะคะแล้วก็แน่นอนเพื่อให้แฟนคลับได้ยินเสียงเยอะๆหน่อยแล้วกันเลยจะแบบทุกคนที่มารอตั้งแต่เช้าเลยนะคะทิ้งทิ้งท้ายไว้เลย
อือหือ อีกสักครั้งหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่ง
ก็ทุกคนอย่ามาลืมลอยกระทงนะคะ ที่ไอคอนสยาม มากันเยอะๆนะคะ
อ่า
มาไหมคะ
มาไหม มาไหมฮะไม่แล้วมาวันนี้มามาลอยกระทงกับใครครับ ลอยกระทงกับใครอันนี้ไม่สำคัญนะแต่ว่าลอยหัวใจไปกับเบกกี้แล้วนะฮะ
ลอยกับใคร ว้าว มุกเยอะมุกแยะขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องเบกกี้ด้วยนะคะ
อ่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก เบกกี้รีเบคก้าครับผม นางนพมาศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณไอคอนสยามแห่งนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
Thank you very much ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะโอ้โห
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะรบกวนน้องเบกกี้ถ่ายภาพ
ถ่ายภาพนะถ่ายภาพสักหนึ่งภาพกันนะคะ
กับกระทงรักโลกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเชิญเลยครับโอ้โหนี่สวยงามมากเลยทุกท่าน
คุณคนเขากินอะไรเข้าไปทำไมเขาสวยขนาดนี้อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณ
นั่นน่ะสินะคะ
เออนะ ฮะ
It's so beautiful 非常美的
สวยมากสวยมาก สวยมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมฝากทุกท่านนะครับเก็บภาพถ่ายรูปแล้วก็วันนี้ฝากแชร์กันเยอะๆเลย
ใช่ 呃，来自国外的粉丝在哪里啊？哦，只有在这边吗？那边没有吗？เสียงสู้กันสุดฤทธิ์ So anyone that come from overseas community, the fan, make some noise.
เย้
Really, a lot of you.
ครับ ผม
Oh, thank you. I appreciate your presence today.
เอาละฮะ ครับแล้วก็ความพิเศษนะครับของงานวันนี้ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะมีการแสดงทั้งวงดนตรีลูกทุ่งนะครับหรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตจากคุณนนทนนท์ด้วยนะครับผมก็
โอ้ใช่คุณ
รอเจอกันได้
แฟนคลับเขาน่ารักมากเขารออยู่นั้น
นนท์แฟมอยู่ตรงไหนครับนนท์แฟมอยู่ตรงไหนครับ
แล้วแล้ว
ไม่รีบใช่ไหม อยู่รอนะอยู่รอเจอน้องนนทนนท์นะครับ
น่ารัก น่ารักทุกครั้งเลย
เผื่อจะมีโอกาสได้ลอยกระทงกับน้องนนท์ด้วยเอ
เอ้ ยคุณหยอดขนาดนี้เขาเวลามาหน้ากำลังดีเลยนะเออนะเพราะฉะนั้นนะคะ
อ ถูกต้องนะครับเอาละ
ติดตามกันนะคะ So there are a lot of activities today. One more time, ladies and gentlemen, Becky Rebecca.
เย้ ขอบคุณครับ